สบายดีสบายดีทุกคน มื้อนี้อันกุ้งพาแซบจะพามามาลินมันมาลินอยู่บ้านแบงสิมากินเป็ด <laughs> สบายดีสบายดี มื้อนี้สิพามากินเป็ดเด้อทุกคน ไปสิพาไปเบิ่งเป็ดกัน แดดร้อนๆ
ผู้ชายเขาจะบ่มีความอดทนดอก
เด้เป็ด
ผู้ชายเขาจะบ่มีความอดทนดอก มีแต่กอมให้มันนอน โอ้ยมันนอนมันก็อยากนอนแต่แรกเล็กน้อยมันนอนอิ่มมันก็อยากลีนเด้
มันก็อยากลินนี่จะได้แห้งมีแต่
อืม นอนได้มันก็เมื่อยเด้